สวัสดีครับผมช่างเหน่งนครสวรรค์ครับ ค่า IC คืออะไร IC ย่อมาจากคำว่า Interrupting Capacity หรือเรียกสั้นๆว่า IC ซึ่งถ้าเป็น Circuit Breaker ในภาคครัวเรือน ก็จะเรียกกันว่าค่า ICN แต่ถ้าเป็น Circuit Breaker ในภาคอุตสาหกรรมก็จะเรียกกันว่า ICU แต่โดยส่วนใหญ่แล้วผู้ผลิตหลายรายก็จะระบุมาสั้นๆเลยครับว่าเป็นค่า IC ก็คือเป็นที่เข้าใจตรงกันครับว่ามันคือค่าพิกัดทนกระแสลัดวงจรสูงสุดของเบรกเกอร์แต่ละตัวนั่นเอง หรือจะอธิบายอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นค่าความสามารถในการตัดวงจรเมื่อเกิดการลัดวงจรโดยที่ตัวมันไม่เกิดความเสียหายเบรกเกอร์แต่ละตัวผู้ผลิตก็จะระบุค่า IC มาให้ด้วย เพื่อจะได้รู้ว่าเบรกเกอร์ตัวนั้นมันมีความสามารถในการตัดวงจรที่กระแสลัดวงจรสูงสุดไม่เกินกี่แอมป์หรือไม่เกินกี่กิโลแอมป์ซึ่งในภาพตัวอย่างนี้ก็จะเป็นเซอร์กิตเบรกเกอร์ยี่ห้อชไนเดอร์ผู้ผลิตระบุมาที่ 10,000 แอมป์หรือ 10 KA นั่นเอง ถ้าเบรกเกอร์ตัวนี้มันคุมวงจรไหนก็ตาม ถ้าภายใต้การควบคุมของมันเกิดการลัดวงจร แล้วกระแสที่จุดลัดวงจรสูงไม่เกิน 10,000 แอมป์เบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะสามารถตัดวงจรได้อย่างสำเร็จ โดยที่ตัวมันไม่เกิดความเสียหาย นี่คือความหมายของค่า IC ส่วนเลข 3 ที่ต่อท้ายนี่เป็นค่าระดับป้องกันความเสียหายนะครับ ก็คือเบรกเกอร์แต่ละตัวเนี่ยมันจะต้องมีระดับการป้องกันเมื่อเกิดการลัดวงจรด้วย เพราะว่าเวลาตอนที่มันตัดวงจรเนี่ยมันจะมีการ arc หรือการ spark เพราะว่ามันมีกระแสสูง ก็จะต้องมีระดับการป้องกันด้วยครับ ซึ่งระดับการป้องกันในระดับ3เนี่ยถือว่าเป็นระดับสูงสุดครับ ผู้ผลิตหลายยี่ห้อ ระบุระดับการป้องกันมาที่ระดับ 3 ครับ โอเคนะครับ น่าจะเข้าใจความหมายของคำว่าค่า IC แล้ว เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายท่านสอบถามมาว่ามันคือค่าอะไร ค่า IC สรุปก็คือมันเป็นค่าพิกัดทนกระแสลัดวงจรสูงสุดของเบรกเกอร์แต่ละตัวนั่นเอง โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ